สวัสดีครับอยู่ผมช่องอึ่งออนทัวร์ วันนี้เรามาขึ้นต้นไม้ครับ กับแม่สอดครับผม
เจ็บมือเว้ย
ต้นไม้ครับ ปลายทางแม่สอด ตอนนี้เราอยู่คลอง24ครับ ดูครับ ความสูงจากหัวรถขึ้นไปครับ จำนวนยังบอกไม่ได้ครับต้องขึ้นเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ ดูครับปีนขึ้นไปสูงแล้วครับ
ถ้าสมมติว่าสัมภาษณ์หลังมาเนี่ยใครจะส่ง ดูเองใครจะสัมภาษณ์คืน ไอ้เรื่องน้องอีก หมดดิ ไหนครับ
หมดฤทธิ์
แม่มันข้าดูมาสัมภาษณ์
ลูกพี่เอาหมดฤทธิ์แล้วแดด
หมดทิศหาอะไรตั้งนาตั้งเยอะนะไอ้เคน
จะรู้ ไหนเลยถ้าสองร้อยต้นเอง อ๋อนี่
ครับขึ้นมาอีกครับวันนี้เราไม่กลัวครับเราเชียร์ด่านครับ
เอ่ยชื่อคนหลังไปเลยนาลีของ24เอ่ยชื่อผมไปอ่ะ
โดนทั้งหมดโดนทั้งหมด
ปล่อยทุกด่านนี่เอ่ยไปเลยบอกปล่อยด่านนี้ปุ๊บจับมานู้น
ไม่ต้นไม้ไม่หนักหรอกครับหนักขี้ดินนะครับ
ต้นไม้ไม่หนักหนักดิน
หนักดินครับ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นช่วงๆให้รับชมครับ
โอ้ยเหี้ย แอมเป้าลวนลอยไง
นี่ครับรถที่ว่าถอยต้นไม้ออกมาครับ
มาสิ
สายพาน
รอ
ยานหมดแล้วครับ
เออ
นี่ครับที่ว่าเป็นรถที่ถอยออกมาครับ
ถามที่เคยขับก่อนรถโบก
ดัดแปลง
พวงมาลัยไม่ต้องใช้
พวงมาลัยไม่ต้องใช้เลยครับเจเขาว่าพวงมาลัยไม่ต้องใช้เลยครับ
นี่
นี่นะครับน่าจะเป็นคันนี้นะครับไปถอยนะครับ พวงมาลัยไม่มีครับ ครับ เปลี่ยนนะครับ
เอากระทะเล็กใส่อันนู้น
เอาเล็กใส่ตัวนี้นะครับ แล้วเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะครับ
ถ้าโดนไฟเขาแตก
นี่ครับเป็นคันเร่งนะครับ
แตกทั่วเลยหาย
นี่ครับ
เอากระทะเล็กมาใส่อันนี้ช่วยกันขนมันไม่หมดหรอกไอ้แก้มาแล้วไอ้แก้อีกตัวนึง ไม่ไปแล้วไฟมันก็ขึ้นมันก็ขึ้น
ตายครับผม นี่ครับพวงมาลัยครับหักครับ ไปกลับลำครับผมกำลังจะไปกลับลำ กลับลำมาแล้วครับตอนนี้ <laughs> โค้งไม่พอครับผม ยังรอเลยครับพี่น้อง ไอ้ที่ว่าหัวลากเจ๋งๆสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ตายตายอีกเก็บดินด้วย อะไรเก็บดินด้วยมันไม่ที่หนูอ่ะแก้ต้องเอาไม่มาดิน แก้ไม้เลยแก้ไปพันเลย ทิ้งไปช่วย
รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับรับชมกันถอยครับ สุดๆเลยครับพี่น้องวันนี้
โอ้โห เวียนกัน
สุดๆครับพี่น้อง สายพานหลุดครับ
นึกค่ะว่า
นี่ครับก็ รอรถนี่ครับจะถอยออกมาให้ผมครับ ที่อยู่ข้างในนู่นนะครับ นี่ก็ขึ้นใกล้จะหมดแล้วครับที่ว่ากองใหญ่ๆนะครับ
บอกขึ้นไปแล้ว800
800
เฮ้ย1,200ยังไม่ขึ้น
ต้นละกี่เมตรนะพี่2 เมตรวะ
3 เมตร
3 เมตรครับผมต้น นี่ครับ
ดูฟอร์ม
เดี๋ยวจะบอกเขาว่าเดี๋ยวเจออีก2 เมตรครับ ขึ้นคันนี้ขึ้นให้หมดเลยครับ
ใครที่ว่าต้องการต้นไม้นะครับ
ไปไหนวะ
มาซื้อที่คลอง24นะครับ
จำหน้าเลย
บอกว่าของที่สี่มีหมดทุกอย่าง ต้องการ
มีเย็นมา
<laughs> คลอง24มีทุกอย่างครับ พี่เขาบอกนะครับ ตอนนี้ก็ถอยออกมาแล้วครับ นี่ก็เป็นเจ๊นะครับเจ้าของ ต้นไม้นะครับโอ้โห ใส่พูนเลยนะครับ สดๆครับ
ไม่มีกระแทะ
อะไรขึ้นมือไม่ได้หรอก
ใช้ได้ครับเจ๊
เอาขึ้นคนคนนึง ทำไมไม่เอากระแทะลงไปอ่ะ
ตอนนี้ก็ถอยออกมาแล้วครับ นี่ก็เป็นเจ๊นะครับเจ้าของ ต้นไม้นะครับโอ้โห ใส่พูนเลยนะครับ สดๆครับ
ไม่มีกระแทะ
อะไรขึ้นมือไม่ได้หรอก
ใช้ได้ครับเจ๊
เดี๋ยวมันไม่มี
นี่ก็ จากถอยขึ้นมาถอยมาแล้วครับก็นี่ก็ จะขึ้น ใส่รถหกล้อต่อครับ
เรียบร้อย คุณไม่ได้ทุกแน่นะ
รถมานะครับ จอดรถ เต็มซอยแล้วครับ
เก่ามันใช้ได้อยู่แล้ว
ไปได้ครับห่างห่างห่าง
ทำไมไปไม่ได้เหรอ
ไปได้ครับไปได้ครับ
อ๋อพี่เฟิร์นเขาไม่ตอบคุยกันเนาะ มันขึ้นไม่ได้หรอกมันต้องจอดก่อน
นู่นคันนู้นก็จะมาแล้วครับนู่นครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับมาเลยนี่ครับคันที่สองมาครับรถถอยครับ อ๋อเขาบอกว่าเบรกพอกันครับเดี๋ยวเอาขึ้นนี้ก่อนครับ รอก่อนครับ ทั้งหมดได้กี่ต้นเนี่ยป๋าใส่มาทั้งหมดเลย
ไม่รู้ 550
อ๋อ
เขาถามว่าใส่มาได้กี่ต้น
เนี่ยกี่ต้น นี่ครับ ใส่ก็ประมาณนี้ครับ ปลายทางแม่สอดครับลงท่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รับชมกันต่อนะครับ ลูกพี่เขาโห ถอยออกมาจาก ในไร่นั่นนะครับ ปลูกอยู่ข้างในครับ ผมก็ไม่ได้เดินไปดูหรอกครับ ผมก็ต้องคอยดูเฝ้ารถเนี่ยครับ น่าจะเต็มไว้ครับ ช่วยกันดีเลยกัน
เฮ้ยคาราบาวเนี่ย คาราบาวอ่ะนักฟังเอิง ยิ้มจังเลยตากล้องมายิ้มจังเลย
ถ่าย YouTube ครับ
บอกก็นี่โชเฟอร์อายุ50 กว่าแล้ว
มาแล้วครับคันที่สองครับจากที่จอด รอขึ้นครับ คันแรกก็ เอาขึ้นรถเสร็จแล้วครับนู่นครับ จัดครับ เอาละครับ สูงกว่าเก่าแล้วครับ สูงไม่สูงคิดดูครับนู่นครับ งานนี้กี่ตันครับ ต้องมารอลุ้นครับเดี๋ยวก็ต้องไปชั่งน้ำหนักอีกครับ ตอนนี้ก็ จะข้ามโป๊ะไปลงสินค้า ฝั่งพม่านะครับ ข้ามโดย โป๊ะ นี่ครับ ท่า34ครับ ข้าม โดยโป๊ะครับ นี่ครับ เขาเดินมาบอกอะไรไม่รู้ครับ
พี่ครับผมอยากจะรู้ว่ารถกระบะสองคันนี้มันหนักท้ายมากจนพี่ขึ้นไม่ไหวนี่มีไหม
ว่า ครับเจ้าหน้าที่ก็ ดูแลความปลอดภัยท่านะครับ ขึ้นไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามครับผม
พี่เอาชิคขวาหน่อยเด้อขวาหน่อยนะรถกระบะนี่
นี่ครับข้ามมาแล้วครับ ถึงมาครับ หน้าลอยเลยครับหน้าเชิดเลยนะครับ ขาดไหมหรือเปล่า ขาดไหมหรือเปล่า ขาดไหมครับ ขาดไหมแล้วครับ ขาดไหมครับ ขาดไหมแล้วครับ ขาดไหมแล้วครับ ขาดไหมแล้วครับ
ไปต่อที่เนาะ
โอ้โหเหม็นมากเลยครับ
ใช่ บอกว่าเขาไม่เป็น ก็เป็นเสีย
โอ้ขาดไหมเลย เล่นสขาดไหมเลย ตอนนี้ก็ ข้ามมาถึงที่ ลงของแล้วครับตอนนี้
แต่เราอยากแล้วอ๋อมาเจ้าไปเนี่ยต่อ
นี่ก็ให้ คนลงแก้เชือกให้ครับผม
နမင်းတော့မြရောလာ
ทั้งหมด3คันครับนั่นนะครับ ลงนี่ครับ ที่ว่าจากข้ามโป๊ะมาก็ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับอยู่ใกล้ๆกันครับ สูงประมาณนี้แหละครับนี่ครับ เขาล้มมาหน้า ตอนนี้ก็ เริ่มลงแล้วครับ ต้นไม้ สวยๆทั้งนั้นครับผม คนงานเยอะครับ อันนี้เราข้ามมาฝั่งเมียวดีครับข้ามโป๊ะมา นี่แหละเขา ตั้งแบบนี้ไว้เลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวก็เก็บกวาด รถแป๊บหนึ่งก็ได้กลับแล้วครับผม กลับไปฝั่งไทยครับผม ลงประมาณชั่วโมงกว่านะครับเนี่ยเขาลงกัน